มาดูกันต่อค่ะ ญี่ปุ่นก็เป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะที่ได้รับผลกระทบเยอะเหลือเกินค่ะ เขาก็เลยต้องมีการพุ่งเป้าใหม่จะประคับประคองเศรษฐกิจยังไง ส่วนใหญ่เดิมเนี่ยเขาจะพยายามปักเป้าเงินเฟ้อของญี่ปุ่นให้ได้สัก สองเปอร์เซ็นต์ แต่ปัจจุบันบอกว่าเปลี่ยนใหม่เอาอย่างนี้แล้วกัน ประคับประคองไม่ให้เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอยให้ได้ก่อนนะคะ มีข้อมูลค่ะว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ บี โอ เจ เนี่ยตอนนี้หันมาโฟกัสละว่าจะทำยังไงให้เศรษฐกิจยังคงเติบโตท่ามกลางผลกระทบจากเจ้าไวรัสสายพันธุ์ใหม่ รวมถึงยังเจอการบริโภคที่ชะลอตัวนะคะ คือการป้องกันไม่ให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งจริงๆเขาใหญ่เป็นอันดับสามของโลกเข้าสู่ภาวะถดถอยกลายเป็นความจำเป็นเร่งด่วนที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นต้องทำนะจำเป็นมากกว่าการเดินไปถึงเป้าหมายเงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะเขาบอกอันนี้เป็นปัญหาเฉพาะหน้าที่ต้องจัดการซะก่อน เพราะว่าผลกระทบเยอะเหลือเกินค่ะตั้งแต่สงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐล่าสุดไปเจอเจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า อีกต่างหากนะคะแม้การตั้งเป้าเงินเฟ้อเนี่ยยังมีความสำคัญแต่การโฟกัสเรื่องการประคับประคองเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวอย่างยั่งยืนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากไตรมาสล่าสุดค่ะนับถึงเดือนธันวาคม เศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยหดตัวมากที่สุดในรอบหกปีนะคะเพราะว่าการบริโภคเนี่ยมันชะลอตัวย้อนไปไตรมาสสี่ของปีที่แล้วเนี่ยการบริโภคของญี่ปุ่นเนี่ยนะหดตัวไปถึง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกในรอบ ห้า ไตรมาสนักวิเคราะห์บางรายเนี่ยเขาก็มองค่ะว่าญี่ปุ่นอาจจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้เพราะการแพร่ระบาดของเจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มันไปกระทบนะกระทบกับห่วงโซ่การผลิตแล้วก็อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวโอ้โหบ้านเรายังโดนเลยอะทุกวันนี้เนี่ยจีนเนี่ยเขาไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยนะต้องบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวดังนั้นนักท่องเที่ยวจีนตอนนี้ไม่เดินทางออกนอกประเทศแล้วเนี่ยเขาก็ซบเซารวมถึงเรื่องของเศรษฐกิจโลกที่มันกระทบมาก่อนหน้านี้อีกนะฮะทางด้านของนายฮารุฮิโกะคุโรดะค่ะผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่น ก็เปิดเผยกับสื่อนะคะว่าเขาอาจจะต้องพิจารณานโยบายทางการเงินอื่นๆหากว่าการแพร่ระบาดของเจ้าไวรัสเนี่ยกระทบกับเศรษฐกิจของประเทศนั่นเองนะฮะ ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง สิบหก นะคะและถ้าไม่อยากพลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ